กำลังมายกเว้นไอ้โสคนเดียวไม่ได้มา
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพ่อครัวแมวครับให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้วันนี้ครับอยู่กันที่ศรีษะจระเข้ใหญ่ครับผมเขตบางพลีบางเสาธงนะครับงานทำบุญครบรอบ100 วันนะครับอาหารบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่นะครับผมพ่อครัวแมวให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้มีความเชี่ยวชาญในการทำอาหารให้อร่อยมีการกะเกณฑ์ปริมาณคนปริมาณจำนวนอาหารให้ตรงครับรับรองว่าเจ้าภาพจะไม่เสียชื่อคนจัดงานไม่เสียชื่อแน่นอนครับวันนี้นะครับลูกค้าสั่งเป็นชุดอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับแขกสำหรับ50ท่านแบบด้านหลังนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ในรายบุฟเฟ่ต์นะครับ50ท่านราคาสุดประหยัดท่านละ200 บาทเท่านั้นมีอะไรบ้างครับมาดูที่รายบุฟเฟ่ต์ครับ มาดูครับอย่างแรกนะครับถ้วยจานนี่เราใช้ถ้วยจานสะอาดนะครับซีลมาให้อย่างดีล้างแล้วก็แรปมาให้อย่างดี นี่ดูจานเราเลยครับ จานครับภาชนะเราใช้จานกระเบื้องใบใหญ่นะครับปกติร้านบุฟเฟ่ทั่วไปจะใช้จานใบเล็กเพราะว่าเขาจะกลัวเปลืองอาหารแต่ร้านพ่อครัวแมวครับใช้จานใบใหญ่ตักได้สบายๆเรามั่นใจว่าอาหารเราอร่อยแล้วก็ปริมาณเพียงพอครับผม ใครใช้บริการของผมนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับมาดูครับ นี่ข้าวหอมนะครับต้องดูครับ จัดให้เต็มๆแบบนี้นะครับแล้วก็อาหารถวายพระนะครับวันนี้ลูกค้าใช้แบบขันโตกครับผมนี่เราจัดใส่จานให้นะครับลูกค้ามีถ้วยจานขันโตกเตรียมไว้เรียบร้อยครับเราก็มีบริการแบบนี้มาจัดให้ครับไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ สะดวกสบายนะครับใครจะใช้แบบขันโตกใครจะใช้อาหารถวายพระนะครับแบบขันโตกแบบจัดขันวงหรือว่าแบบปิ่นโตเรามีบริการให้ครับ มาดูเมนูต่อไปครับกล้องมาอย่างนี้เลย นี่สันคอหมูตุ๋นยาจีนครับผม นี่เดี๋ยวใช้เนื้อสันคอนะครับ นี่แบบนี้ครับไม่มีกระดูกครับผมตุ๋นยาจีนเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เห็นนะครับคือดอกไม้จีนนะครับกินได้นะอร่อยมันจะหนึบๆมีประโยชน์มากเลยครับผม มาดูเมนูต่อไปครับผม เมนูต่อไปเมนูนี้เลย นี่ปลากระพง ราดพริกครับกล้องเข้ามาซูมครับผมเราใช้ปลาสดครับผม รับประกันว่าอร่อยแน่นอนครับปลาสดทอดให้กำลังดีครับแล้วก็ทำพริกแกงครับผมราดเข้าไปนี่เป็นแบบนี้ครับโอ้โห ชิ้นเนื้อน่ากินมากเราไม่ใช้ปลาแช่แข็งนะครับ ว่ารสชาติมันจะ drop ลงไปนิดหน่อยเราจะใช้ปลาสดครับรับประกันว่าอร่อยแน่นอนครับ มาดูเมนูต่อไปครับผมเมนูเด็ดครับผม หมึกผัดไข่เค็มครับอันนี้เราแรปไว้กล่องมาซูมได้ นี่ใส่ถาดแบบนี้ให้นะครับ นี่หมึกผัดไข่เค็มครับผม นี่หมึกแบบนี้นะครับอยู่สมุทรปราการได้กินปลาหมึกสดๆแน่นอนนี่หมึกเด้งๆเราไม่ใช้หมึกแช่แข็ง อาหารร้านพ่อครัวแมวนะครับปรุงให้อร่อย แล้วก็ใช้วัตถุดิบอย่างดีครับผมจึงได้อาหารที่แบบสมบูรณ์แบบครับ อร่อยด้วยแล้วก็วัตถุดิบดีด้วยปรุงดีด้วย ทำเร็วมาส่งแบบร้อนๆอาหารเลยอร่อยครับนี่เมนูต่อไปครับอันนี้เป็นชุดน้ำพริกปลาทูทอดนะครับ ชุดน้ำพริกกะปินะครับจะได้กะปิแบบนี้ เนี่ยได้กะปิครับกะปิแบบนี้ผักสด แล้วก็มีผักทอดครับผม ชุดผักทอดแล้วก็ ปลาทูทอดครับอันนี้คือหนึ่งเมนูเท่านั้นนะครับได้ แบบนี้ไปเลยครับผม เมนูสุดท้ายครับพะแนงหมูครับผม นี่ผัดหอมพริกแกงพะแนงครับผม พะแนงหมูแล้วก็ของหวานนะครับ เป็นบัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อน นี่ครับผม นี่ น้ำเข้มข้นนะครับ มา นี่เลย สำหรับชุดนี้นะครับท่านละ อย่างนี้แหละสำหรับชุดนี้นะครับท่านละ210 บาทเท่านั้นนะครับใครต้องการจะทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาต้องการอาหารอร่อยๆต้องการไลน์บุฟเฟ่ให้พ่อครัวแมวและทีมงานไปจัดให้พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องลำบากวุ่นวายเวลาจบงานนะครับก็ไม่ต้องมาล้างถ้วยจานเองไม่ต้องตื่นแต่เช้าใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่พ่อครัวแมวครับสามารถติดต่อกับผมพ่อครัวแมวได้ทุกช่องทางไม่ว่า Facebook YouTube IG TikTok ค้นหาพ่อครัวแมวหรือเชฟแมวครับผม สามารถโทรมาปรึกษากับผมได้โดยตรงไม่ซื้อไม่เป็นไรครับสามารถโทรมาที่เบอร์โทร086 ตอง468หรือ ID Line @chefmeaw CHEFMEAW ครับผมจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ครับคิวเต็มตลอดครับต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ เดือนหน้าเดือนตุลาคิวเราก็เต็มแล้วนะครับใครจะใช้บริการก็สามารถติดต่อ ทักไลน์ทักเพจหรือว่าโทรมาปรึกษากับผมได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ต้องพ่อครัวแมวครับ